เพื่อนเพื่อนเพื่อนเล่นเลยเปล่าเพื่อนเล่นเลยเปล่าถ้าเล่นเลยกด สวัสดีคุณนุ่นหนึ่งคนครับ คนได้ยินได้ได้ยินเสียงพี่ไหมครับผม เล่นเลยกดนะเพื่อนถ้าเล่นแล้วกดถ้าจะเล่นกดเดี๋ยว สวัสดีคุณดูห้าคนครับผมบางคนดูมาไวจังเลยนะ <laughs> กูด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ผมด้วยนะผม เดี๋ยวเล่นด้วยครับผม เดี๋ยวเล่นด้วยโอเคครับผมได้ครับ เล่นเปล่าเมเปิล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  เล่นไฟกันไหมเล่นไฟกันไหมครับ สวัสดีขอบคุณสำหรับการกดไลค์ด้วยครับผม คนดูได้ยินเสียงเพลงกันไหมอ่ะ ถ้าคนดูได้ยินเสียงเพลงกดบวกหนึ่งมา ถ้าคนดูได้ยินเสียง ถ้าคนดูได้ยินเสียงเพลงกดบวกหนึ่งมา มาเล่นเกมมาเล่น Free Fire กันสักหน่อยเลยกา ไม่เปิดเพลงดีกว่า ไม่ต้องเปิดเพลงดีกว่า ไม่ต้องมาถามพี่แล้วผมว่านี่คือว่าใครไม่ต้องมาถาม ว่าใครไม่รู้เอายึดมาเล่น โอ้เพื่อนไอไอวัดวัด วัด
เอ๊ะมันคือแฟนวะ
วัดกูจะฮะ
บอลโม่ว่ามัน
กู stream อยู่อ่ะเพื่อนขอโทษทีกูกูเลยแหลกๆนิดนึง
บาท
อ่า
แฟนวะ
Hi, hello my friend.
พูดอะไร
Hi hello Hi hello.
ฮะ ไอ้พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยบอกเลย
ว่ากูค้างเอววัด
แบงค์เพิ่ม
แรงพึ่งขึ้นน่ะ
แบงค์มันจะเดินได้ไง
ไม่ต้องมาถามเลย ใครเลือกซีซีแรงอ่ะกูไม่ได้เลือกนะซีซีแรงอ่ะ
อะไรนะ
กูไม่ได้เลือกซีซีแรงนะ <laughs> แล้วหนึ่งกูโคตรแหลกเลยว่ะเพื่อน งั้นเดี๋ยวกูมานะเพื่อนแป๊บนึง ข่าวจัวเลยเฮ้ย เฮ้ย stream กูเละแล้ว เอาเฮ้ย เอา stream กูเละแล้วเอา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 เกินไป stream กูเละแล้วโอ้โหเกิน อะไรกันครับนี่อ่ะ แป๊บนะคนดูแป๊บนะ stream เละแป๊บนึง stream มันเป็นอะไรเนี่ยงงเหมือนกัน งงเหมือนกันนะ สวัสดีคนดูสี่คนครับผมแป๊บนึงนะคนดูนะ stream ผมมันมันพังมันเออเออละ มาละ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ด้วยอย่าลืมผมมาละมาละ น่าจะมาแล้วแหละเออ ใช้คำว่าน่าใครใช้คำว่าน่าจะนะ น่าจะด้วย คนดูมีคนไหนที่จะเล่นกับพี่ไหม ไม่น่าจะมีหรอก วันนี้ขอมาเล่น Free Fire หน่อยแล้วกัน เล่น Roblox เล่น Roblox จนจนพักหน่อยแล้วกันเล่น Roblox เยอะไปพักหน่อยพักหน่อย เลยมาเล่นเกมอื่นบ้าง อะไรเนี่ยโหลดอีกอะเฮ้ยเกินไปแล้วเปล่า เกินไปอะเปล่า แล้วน้องคนดูเดี๋ยวพี่เข้าเกมก่อน เกมมันเอ๋อเกมมันเอ๋อแล้วโปรแกรมขึ้นหรือคอมกูบ้าหรือคอมกูเอ๋อวะ คอมกูน่าจะเอ๋ออะ คอมโน้ตบุ๊กพูดดีพูดดีๆพูดได้ถูก เฮ้ยไม่เอาดีกว่าคนดูเดี๋ยวผมสุ่มห้องเล่นกับสุ่มห้องดีกว่าผมไปสุ่มห้องเล่นกับคนอื่นดีกว่า เออไม่รู้ว่าจะถ้าใจถ้าถ้าผมเจอเซิร์ฟใครก็อย่าเตะผมนะเจอห้องใครอย่าเตะผมแล้วกัน พี่ครับผมเลิกกับแฟนมามาเพราะมีเหตุผลที่ต้องเลิกกับเขาเขาบอกผมว่าจะรอผมแต่เขากลับไปตั้งฐานะกับคนอื่นผมควรทำไงดีครับ เอ่อผมว่า ปล่อยปล่อยเขาไปเลยปล่อยปล่อยปล่อยเขาไปถ้าเขามีความสุขเราก็ปล่อยปล่อยเขาไป เราหาคนที่ดีกว่าเขาดีกว่า เราต้องเดินหน้าต่อไปเลย เราไม่ต้องมาคิดเรื่องนี้เราต้องเดินหน้าต่อไป หาคนที่ดีกว่าหาคนที่ดีกว่าคนเก่าอ่ะ ไม่ต้องทำใจแล้วก็ก็ไปปล่อยเขาไปว่าเขา ไปชอบคนอื่นอะไรก็ปล่อยเขาไปแล้วกันเพราะเพราะว่า เป็นความสุขของเขาก็ปล่อยเขาไป แต่เราก็หาแต่ความสุขของเราเราก็หาคนอื่นมามาได้ ทำไมกูเข้าไม่ได้วะแป๊บนะ แป๊บนะคนดู เข้า Free Fire ไม่ได้วะ ทำไมกูต้องเข้า Free Fire ไม่ได้อะ ทำไมทำไมกันแล้วกูเข้า Free Fire ไม่ได้ เพราะกูเปิด stream ดีแม่ง Free Fire แม่งใครให้ให้กูเข้าไม่ได้เลยเหรอ ผู้หญิงผู้หญิงมีเยอะอืม ผู้หญิงมีตั้งเยอะตั้งแยะ เลือกได้อะ ไม่ต้องไปคิดมากด้วยแล้วก็ไม่ต้องไปเก็บไว้คิด ไปไหน ไปไหนวะเฮ้ยไฟกูหายไปไหนละเฮ้ย เอ้า สวัสดีคุณดูสองคนครับผม thank you สวัสดีคุณดู ขอบคุณครับพี่มาให้กำลังใจผมพี่ขอบคุณครับพี่ให้กำลังใจผมไม่เป็นไรครับผมผมก็เคยผ่านเหตุการณ์แบบนี้มาครับ พี่ก็ผ่านเหตุการณ์แบบนี้มาเหมือนกัน สู้ๆเว้ย หาคนที่หาคนที่รักเราจริงอ่ะสู้ๆเรารู้พี่รู้ว่าพี่รู้ว่าเองหาได้อยู่แล้วแหละ เองต้องสู้ๆเว้ยพี่ให้กำลังใจเองนะเว้ย แต่เมื่อไหร่ Free Fire กูจะเข้าได้เนี่ยแต่ แต่เมื่อไหร่กูจะหาเมื่อไหร่กูจะเข้า Free Fire ได้เนี่ยกูถามจริง เออ มันให้กูเล่นไหมเนี่ย Free Fire อะ เฮ้ย Free Fire ไม่ให้กูเข้าจริงๆเหรอวะ เกม Free Fire ไม่ให้กูไม่ไม่ให้ผมเข้าจริงๆเหรอคุณดู จบแล้วแม่งไม่ให้กูเข้าด้วย โอ้ อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวมันก็ต้องเข้าได้แหละเออ คุณดูรอไปก่อนแม่งเดี๋ยวเข้าได้เชื่อผมดิ ถึงก็ต้องรอนานหน่อยนะ <laughs> ไอ้เหี้ยไม่ฝันจะเข้าให้กูได้มึงจะเข้าให้กูไหมเนี่ย จะเล่นให้กูจะเล่นเกม Free Fire เร็ว มันไม่ให้กูเล่นจริงๆเหรอวะ มันไม่ให้กูเล่นเอ้าหลุดอีกแล้วโอ้อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยโอ้ เออเดี๋ยวพี่เปิดตีใหม่แล้วนึง